ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
NFT Drop ของ Shiba Inu กำลังจะมานะครับ ฉะนั้นเนื้อหาและรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่องคอยในมูลนะครับ วันนี้มาถึงเนื้อหาเกี่ยวกับ Shiba Inu อีกแล้ว Shiba Inu นะครับ จะเปิดการซื้อขายโทเค็นในสัปดาห์หน้าตามหมายกำหนดการในโพสต์ข่าวกำหนดเอาไว้ ฉะนั้นการขายนะครับตัวนี้จะเป็น NFT จะมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นที่เป็นจำนวนจำกัด และใครที่ต้องการจะเล่นต้องโหลดใน Lash ก่อนนะครับ ซึ่งตรง Lash เนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ และวิธีการซื้อเนี่ยจะเป็นอย่างไร เราต้องไปอธิบายในคลิปนี้อีกทีนะครับ ก่อนอื่น Shiba Inu นะครับ จะเกิด NFT เกิดขึ้นและจะมีการซื้อขาย ใครคิดว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีบ้างกดหนึ่งนะครับ ใครคิดว่ามันเฉยๆกดสอง ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันเป็นข่าวที่ดี มันเป็นข่าวที่ทำให้เห็นเราว่า Shiba Inu จะมี business model ไม่ใช่เป็นเหรียญมีมเหรียญกาวธรรมดา แต่จะกลายเป็นเหรียญกึ่งมีมกึ่ง altcoin ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเราต้องดูว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น และราคาของ Shiba Inu จะพัฒนาไปได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งผมบอกว่าเป็นไปได้ค่อนข้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Shiba Inu เนี่ยจะไปถึง หนึ่ง บาทหรือ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เอาเท่านี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอเวลาใกล้ๆ เราดูอีกทีว่าทางทีมงานเนี่ยเขาจะมีไม้ตายอะไรมาทำให้เราว้าวกับ Shiba Inu บ้าง งั้นผมบอกงี้นะว่า Shiba Inu เนี่ยน่าสนใจกว่า Dogecoin ผมยังมีความเชื่อมั่นนะครับ และตอนที่ Dogecoin ราคาพีคสุดๆใน Saturday Night Live อ่ะ ผมยังออกคลิปเกี่ยวกับ Dogecoin เรื่องฟองสบู่ของ Dogecoin นะครับ แต่ชิบะเนี่ยผมบอกว่าผมกล้าออกไหม ผมบอกว่ากล้านะครับ แต่ผมฟันธงไม่ได้ เออ เป็นเหรียญเดียวที่ผมเนี่ยฟันธงไม่ได้ว่าฟองสบู่อันเนี้ยมันจะทำให้ Shiba Inu เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่มันมีความน่าเสี่ยงน่าสนใจที่จะเล่นที่จะสะสมที่จะพัฒนาพอร์ตการลงทุนของเรา มันมีความเสี่ยงที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมอยากเชียร์ตัวนี้มากๆ ใครกลัวติดดอยนะครับ ก็ไม่ต้องเข้ามาเล่นในคริปโต ผมบอกงี้นะ ผมบอกเหรียญไปหลายตัวแล้ว และผมจะทำคลิปหน้านะครับ อีกเรื่องของอ่าความเสี่ยงที่จะต้องเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซี นั้นผมบอกเลยผมไม่กลัว นะครับ ณ ตอนนี้เห็นข่าวต่างๆ การพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆของ Shiba Inu นะครับ รวมถึงการที่ นักลงทุนรายใหญ่เข้ามามากขึ้น ผมเริ่มมั่นใจ ผมเริ่มมั่นใจมากขึ้น มั่นใจมากๆว่า Shiba Inu เนี่ยจะมาอย่างไกลและราคาอย่างดีนะครับ เงื่อนไขมันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเข้าไปซื้อ สิ่งหนึ่งนะครับ คือมันมีจำนวนจำกัด NFT มีแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ ที่จะถูกขายบนแพลตฟอร์ม นะครับ หนึ่งหมื่น จำนวนเท่านั้นนะครับ และการซื้อเนี่ย ถ้าจะต้องการซื้อเนี่ย จะใช้งานได้เฉพาะ เด็ก ของ Shiba Swap นะครับ ของโปรโตคอล ซึ่งจะมีการซื้อขายฟรีนะครับ คือไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลย นะ ประมาณนี้ ฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยจะสามารถซื้อได้ด้วย Rash นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในโทเค็นระบบนิเวศของ Shiba Inu นะครับ หลังจากช่วงเวลาดังกล่าวการซื้อนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญ Ethereum หรือ อี ที เอช นะครับ จำนวนเนี่ยจะมีการซื้อนะครับ จะวัดค่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ยิ่งซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งถูกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดจะซื้อ ศูนย์จุดหนึ่ง อี ที เอช เนี่ย เขาจะเทียบเท่าราคาเท่ากับ สามพัน ชิโบชินะครับ และถ้าเกิด ศูนย์จุดสอง อี ที เอช ก็เท่ากับ Lash นะครับ ในตัวนี้ก็จะประมาณ ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือยิ่งซื้อยิ่งถูก นะครับ ส่วน ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน และจำกัดจำนวนแค่ สิบ รายการเท่านั้นที่คุณจะเข้าไปซื้อบนแพลตฟอร์มของ Shiba Swap ได้ โอเคครับ เรื่องของ NFT นะครับ เราได้พูดไปแล้วตั้งแต่ ประมาณต้นเดือนนะครับว่า ไอ้รูปแบบการเล่นเกมเนี่ย มันจะมีการเผาของมัน ประมาณนี้นะ มันจะมีการเผานะครับ คือว่าเมื่อเล่นเกมแล้วครบตามตามกำหนดแล้วได้รางวัลมานะครับ แล้วมันจะหักจากจำนวนโทเค็นต่างๆเนี่ยที่ได้จากในเกมเนี่ย แล้วเสร็จแล้วค่าธรรมเนียมหรือค่าอะไรตรงนั้น ค่าตรงค่าอะไรพวกนั้น เขาจะเอาเข้ากระเป๋าทันทีเพื่อไปเผานะครับ และแปลงเป็นเหรียญโทเค็นอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เขายังไม่ได้ระบุว่าโทเค็นอันนั้นอ่ะเอาไปใช้กับอะไรนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าชิบะเนี่ยมันจะมีจำนวนลดลงนะครับ โอเคนะ เรื่องเกมนะครับ เสร็จแล้ว พวกงานศิลปะเนี่ย โดยรายละเอียดเนี่ย คือถ้าเกิดคนซื้อนะครับ งานศิลปะที่ผ่านใน Shiba Swap เนี่ยนะครับ คนที่จะซื้อและทำการเปลี่ยน สิทธิ์การครอบครอง การซื้อเหรียญเนี่ยนะครับ ต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ เป็นตัวคิด พอมีการจ่าย หนึ่งร้อย ดอลลาร์เสร็จนะครับ เขาก็จะเอาไปเทียบ และเมื่อมีการเอาไปเทียบเนี่ย เขาจะมีการหักเข้าไปใน wallet นะครับ ของผู้ซื้อ แล้วก็คือ จะมีการทำข้อมูลนะครับ เพื่อจะทำการ คำนวณว่าการเผาเหรียญเนี่ย ซึ่งความตั้งใจของ คนที่ทำโปรเจกต์เนี่ย เขาบอกว่าเขาต้องการเผาเหรียญนะจำนวน หนึ่งล้านดอลลาร์นะครับ ทั้งหมดนะ ที่มีการทำธุรกรรมหรือมีการซื้อมีการขายอะไรพวกนี้ในชิบะสวาปเมื่อมีการเปิดนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต่อจากนั้นเมื่อมีการครอบครองเหรียญ NFT ตามจำนวนที่ทางแพลตฟอร์มเขาพอใจนะครับ สิ่งนี้จะส่งผลให้ราคาของเหรียญ N อ่า เหรียญ Shiba Inu นะครับ จะพุ่งขึ้นอีก สองต่อเลยนะครับ ทั้งทางงานศิลปะ และทั้งทาง งานที่เป็นพวกเกมนะครับต่างๆ เขาก็จะมีให้เข้าไปเล่นเกม และพอเข้าไปเล่นเกมชนะนะครับ แล้วเหรียญต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรางวัลสำหรับ wallet ที่เป็นผู้ชนะ และเขาก็จะคำนวณนะครับจาก wallet ก็คือหักนะครับ ตามจำนวนนะครับที่เขากำหนดเอาไว้ เพื่อจะทำการให้เหรียญ Shiba Inu เนี่ยถูกเผาขึ้นเรื่อยๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยประมาณนี้นะครับ และถ้าผมมีรายละเอียดเพิ่มยังไง ผมจะแจ้งอีกทีนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของ Shiba Inu เป็นยังไงบ้าง เงื่อนไขการซื้อขายโทเค็นพวกนี้ อาจจะต้อง ไป กระชับมิตรนะครับ คือไปหาข้อมูลเพิ่มในช่วงเวลาใกล้ๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรดีๆ เสริมมา ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะในกลุ่มนี้ก็จะช่วยท่านในการลงทุนด้วยกันนั่นแหละนะครับ เรามีกลุ่มเฉพาะเลยนะครับ เป็นกลุ่ม Shiba Inu นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ ได้ ให้นะครับ ข้อมูลนะครับ ตรงนี้ และผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ